ผมมียาดีว่ายาผีบอกมึงกัดเองตรงไหน มึงโดนไอ้มดตะนอยเล่นแล้วแดงปึ๊ดยีไอ้ตัวดำๆอ่ะรู้จักหรือเปล่า
ตอนไหนพี่ มันตะน้อยเด้อแพ้เด้อ
บอกว่าในกรุงเทพไม่มี ผมไม่รู้จัก ใช่เลยเชื่อมึงไหนทาทาทาไม่เกินห้าทีหาย
หายไปจากโลกนี้
อืม
มือหาย
ไม่ตาย กูโดนจระเข้กัดโอ๊ยสัตว์แม่งเล่นกูสองตัว
อ่ะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวมึงอย่ามาเดินมาตรงนี้
ดึง แตนแตนแตน
แตนแตน
เอาดินี่รังแตนอยู่นี่ ผมน่าจะโดนแตนต่อย
ไม่เล่นกูละ
อ๋อ โอเค
ไม่น่าจะใช่มดผมว่านะ
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
กูว่าแล้วมึงโดนแตนแล้ว
รังแตนอยู่เนี่ย
แตนโอ้มีแตนนั่น
ว่าแล้วมันเตะเจ็บจัง ได้โหนี่เหล็กในมันปะเนี่ย
ใช่ กูจะจัดให้มันให้สะสมสัตว์ มานี่
อันอันนี้ไลฟ์สดนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มานี่กูจะให้มึงดูรังแตน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพื่อน
อุ๊ยมีปลาด้วยสี่โล
เล่นสุดตีนกูแล้ว
ไม่เออ
โอ้โหโหมีว่าเพื่อน
โอ้สลิดใช้ได้
เอาวันนั้นน่ะ
นี่ไหนพ่อ
เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วันนั้นห้าสิบเมตรอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
มันต่อยพี่คนเดียวเว้ย พี่มาปากเบ็ดเว้ย
เฮ้ยห้างแตนอยู่ไหนอยู่ไหนพ่อเฮ้ยไหนไหน
แล้วก็นี่พี่ก็กิ้งลงมาทางนี้
บ่มันถึงกระโดดมันบ่มีอย่างเนาะ
กูบอกเลยว่าเหมือนฝัน แต่
นี่พ่อขึ้นมาอีกบ่
เขาเรียกว่าแตนเลยไหมแตนลาม
มามาจับมือผม
มันสิพากันตกน้ำนกกันเนี่ย
มึงโดนของจริงแล้วเขาเรียกว่าแตนตัวเดียว
ยังมาพ่อยังมายังมา
ป้าอยู่มันเจ็บจัง
พออย่าไปนี่มาดูนี่มึงเห็น
มาครับ
ยังมาพ่อ
รังไหมเดี๋ยวชี้มึงดู
ข้างหลังแตนน่ะ
นะเห็นไหมนะ
ว่าอยู่มันจับไม้ไปตุ๊บ
มันเป็นแก๊ง
โอ้โห
ไง
ลองมือนะมันกับสลิง
พออย่าไป อย่าไปซ้ายนะ แตนเพียบเลย
โอ้โหไม่ธรรมดา สุดยอดเลยเพื่อนเร็ว
โอ้โห
มีเต่าด้วย
ย
เออเต่าเขาปล่อยเขา
เอาพอบดเดี๋ยวผมจับเองพอบดเลย
อ้าวพอได้พอได้
โอ้
ว้าว
ก่อนเลยสลิดสลิด
อ๋อ มีเต่า
สันสลิด
เออดีแหละก้อยมันสลิดในของแท้
โอ้
เต่านี่แหละเราไอ้ไม่ใช่
ข้าม
โหได้ยิน
มีรูออกไปตรงนี้
ว่ากู
อุ้ยปลาหมอคางด
กูหายปวดขาเนี่ย เพราะว่า
เชี่ยปะหมอคางดำบ้านมึงนี่
มันต่อยมันต่อยส้นตีนกูแล้ว ไอสัตว์เลย
มียาไหมล่ะ
อืม
มียาปะ
ยาเขียว
เฮ้ย
หนูมี
ยาเขียวยาชา
มีป่ะ
เอาไหม
ยัง
ำหนูมียา
ผม
อะไรพี่
ไปไปไปพี่มียาเขียว
ผมว่าผมว่า
เดินตรงไหนอ่ะ
ยาดม
นี่ครับ
นี่มันเล่นผมสองน่องเลยเนี่ย ทีแรกอะคิดไม่คิดว่าเป็นแตนผมบอกพ่อแล้วฆ่ามันได้หมด
เอาเหล็กในออก
มันไปแอบอยู่พุ่นน่ะ
ไม่ไม่ต้องเอาออกหรอก
ไม่ไฟบาทนี่
ยาเขียวมันไอ้นี่อยู่แล้ว
ไปแอบอยู่ไม่ไฟบาท
จานใส่อีกมันปวดนะ
ใช่
ปวดตุ๊บๆอ่ะ
ใส่กระป๋องเขา
เริ่มแล้ว
กระป๋องมาใส่ปลาป่ะ
ลูกกระป๋อง
ไม่พ่อเขาจะใส่คืนไงเอาเราก็เก็บปลาแค่
ต้องตั้งไว้ตัว